เบลล่า ราณีเดินสายทำบุญ แฟนคลับสงสัยไปกับกองทัพพีคหรือเปล่า กลายเป็นนางเอกสายบุญตัวยงไปแล้วสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณีที่วันเข้าพรรษาที่ผ่านมาได้พาคุณแม่ปราณีไปทำบุญที่วัดพระยาสุเรนพร้อมด้วยครอบครัวแม่หนูสวงสุดาโดยที่สาวเบลได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวขณะทำบุญพร้อมปิดทองหลวงปู่โตโดยมีแคปชั่นว่าเข้าพรรษานี้ได้พาแม่หนูมาถวายเทียนพรรษาและกราบหลวงปู่ทวดหลังจากไปอิ่มแปร่ที่บ้านแม่มาจากที่ฝนจะตกฟ้าก็เปิดให้เราสุดๆอิ่มบุญอิ่มใจไปทั่วหน้าซึ่งก็มีแฟนคลับมาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากโดยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเข้าวัดทำบุญเช่นกันโดยเบลล่าได้ลงภาพขณะทำบุญตักบาตรพร้อมคำบรรยายมีธรรมะมาฝากและขอให้ผลบุญครั้งนี้ส่งไปถึงทุกคนนะคะแต่ที่ทำเอาแฟนคลับตาลุกวาวเห็นจะเป็นเพราะภาพดังกล่าวมีความใกล้เคียงกับภาพที่พระเอกรุ่นน้องกองทัพพีคที่ร่วมงานคู่กันในละครให้รักพิพากษาทั้งในเรื่องของเวลาที่โพสต์หรือมุมที่ถ่ายภาพซึ่งหนุ่มพีคได้โพสต์รูปดังกล่าวในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับจนแฟนคลับต่างตั้งข้อสงสัยว่าทั้งคู่อาจไปด้วยกันแม้จะไม่มีภาพของอีกฝ่ายปรากฏอยู่ในรูปก็ตาม